สวัสดีครับวันนี้เนยก็ได้ไปสั่งโรตีร้านกูโรตีชาชักเชียงรายนะทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมากเดี๋ยวจะมากินคำแรกกันนะ ดูโอ้โห อ่ำ
อืม
อร่อยมาก ฟินเลยซึ่งแบบโรตีเขากรอบและนุ่มอร่อย อร่อยที่สุด ดูอีกคำหนึ่งนะครับงาม อร่อยมากแล้วก็ได้แบบ
อืม
ใครอยากกินเหมือนไนก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะครับอันนี้ก็ซื้อผ่าน ไลน์แมนนะครับทุกคนก็เลยสวย
อืม
จนดึกแล้วเราก็เลยสั่งมา อร่อยมาก ขอกินคำสุดท้ายเดี๋ยวก็จะไปกินต่อแล้วนะทุกคนดูโอ้โห ดูอร่อยมาก
อืม
ที่สุดอย่าลืมไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะ กูโรตีชาชักนะครับอร่อยมาก นะบ๊ายบาย